เจ็ด
เจ็ดเจ็ด
แม่นเวอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
สวยงาม
มาลูก
เออ
วิเร็วมากคือสามคนนี้เตะบอลเร็วมากๆนะ
เฮ้ยอันนี้ไวเจมส์ หรอ
คนอื่นเตะนานมากกว่าจะโดน
หรอฮะ
หรืออาจจะเพราะว่าได้แปดหมดไม่รู้อะมันแอบ
เพชร มุม
มุม เพราะว่าเดอะแก๊งเหมือนจะได้หนึ่งได้สี่ได้อะไรกันอย่างเงี้ยแล้วมันยาก
ใครได้สองสามนี่ยากมากครับ
โอ้โอ้โอ้ถูกแล้วลูก เอาคิว เอ
เอ
ขาด O ขาดเออนั่นแหละมามามา
เฮ้ยไวไวไวรอบนี้ไว
O ขาด N ขาด A ขาด N ขาด A
รีบรีบ
เอ๊ะอุ้ยขาดตัวเดียว
ต้องชนะ
พี่เจมหา N ให้เจอ เพราะเดี๋ยวคุณต้องไปสู้รบกับลิง มาเร็ว เอา เอา N มาก่อน ไม่ใช่ เอ้ย อันนี้ อันนี้ นี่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 มา ต่อ
มา
พี่ลิงมา พี่ลิงมา
มา
มาสู้กับลิง
ต้องเร่งแล้วนะ
ไม่แกล้งเจมนะลิง
ต้องเร่งแล้วนะ
คือถ้าเกินโอ๊ย
ลิงบอกว่า เด้งก็ได้
ยอมเด้งก็ได้เหนื่อย
เร็วเจมส์ เจมส์สู้ๆเร็ว
อุ้ย เจม เจมเทพเปลี่ยนไม้ได้แล้วจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหนึ่ง
เจมส์เร็ว
เจมมึงต้องจ่อจ่อหนึ่งตัวเพื่อน
อ่าโอเค หนูเปลี่ยนไม้ได้
ทันทัน
เร็วเจมส์เร็วเจมส์
ขาดสีฟ้า โอเค
เจมส์เร็ว
แล้วก็สีเหลือง สีเหลือง สีเหลือง
เร็วเร็วตัวเดียวตัวเดียว
เสียงมันดื้ออะ
เจมส์เร็วเจมส์เจมส์
ไป
เร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
ไปเร็วย้อนย้อน อ่ะ เอาโอเค
เฮ้ยแป๊บนึงนะคะ อันนี้ลบหนึ่งสองอันลูกแล้วก็ลบห้าอันหนึ่ง แต่ว่ายังยังเป็นที่หนึ่งอยู่ดี
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับลบไปทั้งหมดเจ็ดเนาะ
ลบเจ็ดลบเจ็ด
ก็จะเป็นหนึ่งนาทีสามสิบวินาที
สามสิบ
ขึ้นแทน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 
หนึ่งนาทีสามสิบโค้ชหนึ่งนาทีหก
โอเค
สามแปดอะไรเงี้ย
โอ้ยชนะดิ
ชนะดิ
เฮ้ย
ดีใจด้วยว่ะ
อย่างน้อยกลุ่มเราก็จะมีตัวแทนของเราเพื่อน
เฮ้ยพี่เบนผมอยากเล่นใหม่วะ
มาแล้ว
กลุ่มเรามีตัวแทนละ
โอเค โอเคแป๊บนึงนะ เฮ้ย แต่ผมไม่น่าโยนได้ล้มหนึ่งเลยอะ
ลบหนึ่งสองอันด้วยรู้อะ
แต่ไม่ไม่เป็นไร
จริง เก่งมาทั้งเกมไม่เป็นไรเพื่อน
ถ้าผมตกผมขอเคยเป็นที่หนึ่งแป๊บหนึ่งนะ
โอเคโอเคดิวไว้ว่าเป็นที่หนึ่งแป๊บหนึ่ง
ได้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 
แต่ตอนนี้ เป็นที่หนึ่งอาจจะแป๊บนึงว่าอาจจะยาวก็ได้
อุ้ยไม่ไม่แป๊บอาจจะหลายวัน
เออจะหลายวัน
โอเค
เออ
ใช่หลายวันเดี๋ยวพี่มินเขียนว่าเป็นที่หนึ่งหลายวันให้
ไม่ง่ายนะดูจากเกม
โอเค ได้ครับ เป็นที่หนึ่ง
โอเค อ่ะ
อ่ะ
อยากเล่นใหม่ด้วยเลยอ่ะ
โอเค
ไม่แล้วเดี๋ยวของวินนี่พี่มินเขียนว่าไม่โหลแล้ว
มา
ก็ได้
ไม่หล่นแล้ว
มาเขียนดีกว่าพี่ที่บอก
แต่อยากเล่นใหม่อยากชิงที่หนึ่งบ้างไหมอ่ะ
เอาสิ จริงเหรอคุณอยากชิงที่หนึ่งเหรอ
เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้า
อ่ะรอบหน้านะ
รอบหน้า
เดี๋ยววินนี่มาเล่นใหม่นะอ่ะ
แต่วันนี้ผมไม่ที่โหลก็พออ่ะ
เออ
ใช่ไหมพอพอ
แต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันมีเกมที่คุณต้องเล่นกับลูก
สำรวย
อย่าเพิ่ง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 อ่ะโอเคเดี๋ยวสั้นๆเดี๋ยวให้น้องๆ
เออ